Brother กับจักรเย็บผ้าเนี่ยเรามีความผูกพันกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจักรเย็บผ้าเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์แรกของ Brother นะครับเป็นจุดกำเนิดของเราเลย
ร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราก็เก็บข้อมูลความต้องการของลูกค้าแต่ละประเทศทั่วโลกเลยนะคะ เรามาดูว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยเป็นแบบไหน เรา Brother เองอะค่ะก็มีการพัฒนาตามความต้องการของลูกค้าให้ทุกยุคทุกสมัย
สำหรับภาพรวมตลาดจักรเย็บผ้านะครับในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า Brother เองเนี่ยเราก็มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับมาทุก ๆ ปี แต่ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบ เนี่ยที่เราเผชิญหน้ากับ สภาวะของโควิด สิบเก้า นะครับก็ต้องบอกว่าการมาของโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้หลาย ๆ ธุรกิจต้องประสบความท้าทายใหม่ ๆ นะครับปัจจัยบวกที่ส่งผลต่อตลาดจักรเย็บผ้าบ้านเรานะครับก็ถ้าพอสรุปหลัก ๆ ได้สัก สาม ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือว่าประชาชนเริ่มมองหาจักรเอาไว้ใช้งานที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเย็บแมสหรือว่าการเย็บอุปกรณ์ต่างๆที่เพื่อการป้องกันนะครับปัจจัยที่สองก็คือเรื่องโครงการของภาครัฐเองนะครับที่ส่งเสริมให้มีจักรเย็บผ้าอยู่ตามชุมชนนะครับหรือตามหน่วยงานต่างๆเพื่อเอาไปใช้งานในการประกอบการเย็บต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงผู้คนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะอยากได้รายได้เพิ่มเติมเนี่ยจักรเย็บผ้าก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยส่งเสริมอาชีพตรงนี้
Brother ของเรามีดีตรงไหน อันดับแรกเลยคือ user friendly หรือว่าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดเลยคือในส่วนของคุณภาพ เนื่องจาก Brother เรามีการที่พัฒนาเทคโนโลยีไปเรื่อยๆ Brother ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อที่จะตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในยุคปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะคะ
ด้วยปัจจัยบวกเหล่านี้เนี่ยทำให้จักรเย็บผ้าของ Brother เองเนี่ยเรามีอัตราการเติบโตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีที่ผ่านมา ครับก็คือปัจจุบันเนี่ย Brother เองเรามีจักรเย็บผ้าที่รองรับตั้งแต่กลุ่ม beginner ไปจนถึงกลุ่มที่เป็นทำธุรกิจได้เลย เราถือว่าเรามีตัวเลือกที่น่าจะหลากหลายที่สุดในตลาด ตอนนี้เนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความยินดีจะแนะนำสู่ท้องตลาด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกก็คือเป็นจักรปักนะครับสำหรับกลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม อี สำหรับผู้ประกอบการนะครับก็คือรุ่น PR หนึ่งศูนย์ห้าห้า X
PR หนึ่งศูนย์ห้าห้า X นะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อไร้สาย และแอปพลิเคชัน My Stitch Monitor บนอุปกรณ์ iOS Android เพื่อติดตามความคืบหน้าของงาน และแจ้งเตือนเมื่อได้หมดค่ะ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นจักรเย็บคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับกลุ่มคนที่ใช้งานจริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับคือรุ่น FS หกสิบ X
และอีกรุ่นนะคะที่อยากแนะนำคือรุ่น FS หกสิบ X นะคะ เป็นจักรเย็บผ้าระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีความทนทานเป็นพิเศษนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้นจนถึงระดับมืออาชีพเลยนะคะ
สำหรับบริการหลังการขายนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะติดต่อขอคำปรึกษาเนี่ยจากผู้ขายโดยตรงได้ก่อนนะครับเป็นอันดับแรก นอกจากนั้นเนี่ยยังปรึกษามาที่ทาง Brother Contact Center นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรเข้ามาที่ Brother Contact Center โดยตรง หรือว่าผ่านทาง Live Chat ของเราก็ทำได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทีมงานบริการหลังการขายเนี่ยเรายินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามนะครับสำหรับอนาคตของจักรเย็บผ้าในมุมมองของ Brother นะครับ เรามองว่าเรายังมีโอกาสเติบโตในธุรกิจบ้านเราอีกมากมายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า culture ในการใช้จักรเนี่ยผมมองว่าในบ้านเรายังถือว่าไม่มากนักนะครับถ้าเทียบกับจำนวนครัวเรือนในประเทศไทยที่เรามีมากถึง ยี่สิบ ล้านครัวเรือนเนี่ย คนที่มีจักรเย็บผ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยยังมีไม่มากนะครับเราคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตในธุรกิจในตลาดของจักรเย็บผ้าเนี่ยต่อไปได้นะครับซึ่งสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือเราอยากจะสร้าง culture สร้างวัฒนธรรมในการใช้งานจักรเย็บผ้าต่างๆขึ้นสู่ในหมู่คนรุ่นใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นโดยเราก็สร้าง เนื้อหาในการนำเสนอสร้างรายการใหม่ๆที่เอาขึ้นมาตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้
และเรายังมีรายการเข้าด้ายเข้าเข็มกับป้าปุ้ยนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการตัดเย็บต่อไปค่ะ
และนอกจากรายการเข้าด้ายเข้าเข็มกับป้าปุ้ยนะครับเรายังมี Brother Sewing Club Thailand นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีคนติดตามถึง แปดหมื่นห้าพัน คนแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่ม community หนึ่งนะครับที่รวบรวมสำหรับคนที่รักจักรเย็บผ้าแล้วก็งาน ดี ไอ วาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นแฟนคลับ Brother
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถเข้าไปจอยใน Facebook ของเรานะคะ ก็จะมี Brother Sewing Club นะคะ แล้วก็ Brother Close Group
ในด้านปรัชญาการดำเนินธุรกิจของ Brother นะครับเรามีปรัชญาคือที่เรียกว่า at your side หรืออยู่เคียงข้างคุณนะครับตรงนี้เนี่ยเราเอามาใช้ในกับทุกๆส่วนของการทำงานของ Brother แล้วก็เรื่องของการผลิตการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยนะครับทุกๆการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยทางทีม อาร์ แอนด์ ดี หรือทีมโรงงานของเราเนี่ยจะมีการเข้าไปทำการพูดคุยหรือทำการ survey นะครับในการใช้งานจริงๆของลูกค้าแล้วเรานำเอา สิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือนำเอา feedback เหล่านั้นเนี่ยกลับไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
Brother at your side.